ออกกำลังแล้วมันต้องหายเศร้าทันทีถ้าเกิดว่าเราเป็นโรควิตกกังวลเราเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ฟังหมอจอห์นนี่มาออกกำลังกายมันจะต้องทำให้ฉันหายเศร้าสิไปวิ่งสวนลุมมาแล้วหนึ่งรอบทำไมยังเศร้าอยู่
การรักษาทางจิตเวชจริงๆก็คือทุกอย่างเลยครับมันจะไม่ใช่ว่าแบบทำหนึ่งครั้งแล้วทุกอย่างมันโอเค
ครับอืม
มันอาจจะต้องใช้ความสม่ำเสมอไปเรื่อยๆเพื่อให้มันเกิดการปรับเปลี่ยนอะไรข้างในของเราเอง
อืม ครับอืม
เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าทำวันแรกเราอาจจะยังรู้สึกว่ามันยังไม่หายเศร้าอ่ะอันนั้นเป็น
อืม
moment ที่ผมคิดว่าเราน่าจะต้องขอบคุณตัวเองอะครับที่มันเศร้าขนาดนั้นแล้วเรายังฝืนตัวเองไปออกกำลังเนี่ยผมว่าอันนี้มันเป็น achievement ที่ดีมากๆอยากให้เขาให้เครดิตตัวเองให้เขาเห็นความพยายามของตัวเองตรงนี้ครับ
อ๋อ อา อา คือมันอาจจะไม่ใช่เป็นยาวิเศษที่ออกกำลังกายปั๊บดีขึ้นทันทีแต่มันคงต้องเป็นอะไรที่ค่อยๆพยายามกันไปทีละนิดแล้วในแต่ละก้าวที่ทำไปเนี่ยก็อยากจะให้ขอบคุณตัวเองไปด้วยว่าทำได้ละอีกหนึ่งวันอีกหนึ่งวันทำได้แล้วแล้วสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆดีขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม อืม มีประเด็นหนึ่งครับขอเน้นนิดนึงคือว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่มีภาวะทางสุขภาพจิตจะตอบสนองกับการไปออกกำลังมันอาจจะขึ้นกับลักษณะอาการบางอย่างความรุนแรงของโรคแต่ว่าทุกคนก็ออกกำลังได้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร
อืมครับถ้างั้นเรามาออกกำลังกายกัน